ซื้อทุก skill เลยเหรอทุก skill เลยเหรอ
ซื้อหมดเลยคลาสสิก
มึงจะฆ่ากันทำไมอ่ะ เจ้าอ่อนวะเนี่ย
พวกมึงอ่ะไม่รู้สึกไม่รู้หรอกว่าระเบิดกูมันทำที่อะไรได้บ้าง
เนี่ยเหรอ
ซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมี โอ้ยมันไม่มีใครเห็นเลยเหรอตัวซ้ายอ่ะไม่มีก็ไปอ่ะ เอ้า ตายกันหมด
เชียววงแตก
นี่เหรอคนฝีมือเสมอ
เสมอมาแบก
มึงมึงถาม อ๋อมึง
โอ้
ไม่ไหว
ไอเลฟมันลบสี่สิบเอ็ดแล้วอะ นี่มันไปกลางกันทำไมวะสองคนเนี้ยมันไปไม่ไม่ได้เข้าอ่ะ
เออสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวดูฝีมือเสมอดิไอเสก
ดูฝีมือเสมอหน่อยดิ น่ะเสมอยังไม่ยิงเลยเสมอเชี่ย
เสมอติดกับดัก
เสมอเล่นงี้เหรอเสมอเล่นงี้เหรอ
ใจเย็นพี่บ่าวใจเย็นพี่บ่าว
เขาไอเบสเขาเขานี่เขาเขาโม้โม้เสมอ
เล่นดีๆสัตว์
เลยนะแต่มึงทะเลาะกันนะ
ไหนเสมอว่าไหน
มันโม้ไง
อะไรเขาอะไรเขา
ไอเบส
เนี่ยตังสมมติมาเป้างี้ สมมติมาเป้างี้เหรอ นี่
เดี๋ยวปล่อยปล่อยเขาไปเถอะเขาแค่โม้
บอกมึงแล้วบอกให้แม่งเล่นดีๆเหี้ยโง่สัตว์แซก
เออ
เอาเฮ้ยใจเย็น
ลุมด่าแม่ง
เล่นกับมึงดีขนาดไหนเล่เด็กเหี้ย
โอ้โหเกิน
เสียเวลาชีวิตพี่แซก เสียเวลาชีวิตที่กูจะเอาชีวิต
โดนด่าไอ้เหี้ย
ด่าใคร
ไอ้ไอ้ไวเปอร์มันด่าไอ้เด็ก
มึงบอกตัวเองก่อนแซกว่าเล่นดีๆเพื่อนเขาไปอยู่ไหนมึงไปอยู่ไหน
โอ้โหพี่
ต้องหา จอแพงเลยเตรียม
เจ็บกูเจ็บไอ้สัตว์ เจ็บหนักด้วย โอ้โซว่า
ดูไปดูบีให้มันนะ โดนละโดนละเฮียนี่โดนละ เงียบไว้เดี๋ยวมันยาลติมาสวย โดน เลสอยู่ซ้ายครับเลสอยู่ซ้าย
เอามึงเจ็บมึงเจ็บ
เสกมีฮิวปะ
ขอฮิวขอฮิว
ฮิวนะครับฮิวหน่อย
เสกมีฮิวเสกมี
มันฮิวดิ เอ้ามันฮิวผิดคน
ทำไม
ฮิวผิดคนครับ จบแล้วฮิว
โดนโดนฟังเสียง
โอ้ฮิวผิดคน ไอชิบหาย
มึงอะลบร้อยสิบสอง
ที่ฮิวผิดคนอีก ชุบสักคนอ่ะได้ชุบชุบสักคนอ่ะ
เนี่ยเจอคนเป็นเทนไอ้สัตว์
ฮิวผิดฮิวผิดคนอีกไอ้เฮียเชี่ยนี่
เจอคนเป็นเทนอีก
ไปเอเหอะสักที
Going A.
รัดดีๆสักทีอะ
คุณต้องหกไม่ได้
ไปไหนเนี่ยไปห้องโอ้โห
เฮียวันนี้กูเล่นดูเหลียแล้วมันปิ่นเยอะ
วันนี้กูเล่นตัวเฮียอะไรไม่ได้เลย
ตาหน้ากูเล่นเล่น
คือแม่งมันมันฟอร์มมันขึ้นแค่สไปรัสอะแต่ตอนเล่นสไปรัสเสือกฟอร์มขึ้นเสือกเก็บเอท
กูว่าตาหน้ากูเล่นทีเลเกอร์เดี๋ยว โอ้ไอ้เหี้ย
Reloading.
เข้าหมดเนี่ยแหละ
Get out of my way! Reloading.
สวย เรียวช่วยกูด้วย โอ้บนอีก
Nightmare's over. Here comes the
ที่เหลืออยู่อยู่ในไซส์หมดเลยเหลืออยู่ในไซส์หมดเลย
เฮ้ยขี้ไต
Spike down B. One enemy remaining.
มาหน่อยครับมาหน่อย
หลังหลัง
Last player standing.
มัน reload อยู่ โดดขึ้นอย่างนี้ก็สวย
โอ้ยชนะได้ไงวะเนี่ย
โง่ปะเนี่ยมึงเล่น Cypher ไม่เอา
ไอไอตัวไปบีทำแป๊ะอะไรวะ
ออกไปเทสมั้งไอ้เหี้ย
Let's rush. Enemy spotted A.
คือมึงเปิดตีทำเพื่ออะไรเนี่ย
มึงรู้ได้ไงแล้วมึงยิงกูโดนได้ไง
Out of charges.
ข่วย
ถามจริงแค่เนี้ยมึงเปิดติดทำแปะคุยเลย
Enemy spotted.
โอ้ยแล้วโซว่ามึงไปไหนวะกูถามจริงเหรอไอ้เหี้ย
บน อยู่บนไอ้พวก
Last player standing.
แม่งเข้าไปบีเฉยโซว่า
ไล่ไปไล่
ตัวเองก็ใช่ย่อยนะเราอ่ะ
ไอ้เหี้ยเสกอะ
ไล่ไล่ไปหย่นมึงเลยแค่
โซว่าด้วยไอ้เหี้ย
ขยะมากเลยมึงอะ
ระเบิดระเบิดระเบิด ขอฮิวหนะครับ
Reloading. Medic.
แม่งไม่ฮิวให้กูฮิวหนะครับฮิวหน่อย
Enemy spotted. Healing you.
ถ้าฮิวผิดนะเฮียกูจะตบหน้าให้เฮียมีเลือดรถอยู่คนเดียว
Reloading.
Reloading.
เข้าเลยไหมเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ขวางกวนทำไม
เจ็ดโลแล้วครับเจ็ดโล
I know exactly.
Get out of my way!
เจ็ดโล เจ็ดลบเก้าสิบ
One enemy remaining.
ไว้
Revealing area.
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ยิงธนูติดตัวเองอีกไอ้เหี้ย เออ มี Vandal skin อยู่ซ้ายน่ะ
เข้าใจ ไม่
Last round before the switch.
โอ้ร้านลาวละ
Anything with us after this.
ซ้ายไม่มี
Enemy spotted B. Fire in the hole! Watching here. I have the spike.
Spike down B.
โอ้ยสัตว์ลบแปดสิบ
Last player standing.
ลบแปดสิบไซเฟอร์ลบแปดสิบ
One enemy remaining.
โอ้โห
โอ้ แบบจนปุ๊กเกินอ่ะ
Barrier created.
ไม่มาอะไรเหี้ย
บีแล้วบีแล้ว
แล้วแล้วกูก็ซื้อช็อตตี้มา นี่กูยิงใคร
Caution here. Boom! Watching here. Healing you. Thanks. Out of charges.
รอดีกว่า
โอ้ยโลโล
รอรอ
เข้าหลังเลยเข้าหลังเลย
On my way. Reloading.
Spike down mid. One enemy remaining.
Reloading. Spike spotted me.
อ่าเจ็ดอะมันวิ่งเข้าท่อน้ำไปอะ
ใช่แล้วแม่งก็วิ่งออกมาเว้ย
Satchel out. Satchel out. Reloading. Reloading.
โอ้โห ก็เหี้ยไปอยู่งั้น
One enemy remaining.
เจ็ดอยู่มิดเจ็ดอยู่มิดล่าสุด
ลูกซองไม่ร้อยเมตร
โอ้
โอ้มันยังไงมันก็ต้องไปเอาสไปซ์มึงมึงเฝ้าลงสไปซ์ดิ
หาปืนหาปืน
อย่าเพิ่งหิวคิวดีกว่าเพราะว่า save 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 แล้วก็ save save แล้วก็แบบ
Gone here.
สวยไม่เสียก่อด้วย save เงิน สวยจัดจัด
มาเอครับมาเอ
Spike down A.
Bomb buddy out.
แม่งเข้าละ
Spike planted.
วางก็ด้วย อืมเรียบร้อยโซว่าไอ้เหี้ยโง่
โลด้วยเสกก็ตาย
เหี้ยโซออฟหมดไอ้สัส
โอ้ย
Last player standing.
อีกตรงนึง ตรงนั้น
One enemy remaining.
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ตั้งใจเล่นมึงเชื่อกูมันจะชนะเว้ย
อยู่อยู่ข้างบนครับล่าสุด
reload นะเนี่ย
อยู่บนนู้นอยู่บนนู้น
เล่นเจ็ดนัดเหรอ ไม่ทัน
หนีเลยหนีเลยมาหาเรา
เกิดสเปกเตอร์ไปดิโอ้ได้การเดียนจริงกันละ มันกูคิดว่ามันจะมีตัวที่อยู่ใน site ไม่มีตัวตัวอยู่ใน site เลย
Go get him. Enemy spotted A. Watching here. Remove.
โอ้ยเหี้ยมาสองทาง
Satchel out. Satchel out.
One enemy remaining.
Okay, done. Gun here.
สวย
โอ้
มีมี
มันเข้ามายังอ่ะ
เชี่ยเข้าไปแล้ว
Here comes the party! Here's my copy.
อยู่ใน site อยู่ใน
กูจะบุกไง
site หมดเลยที่เหลืออยู่ใน site
ต้องไปเปลี่ยนปืน
Cypher removed.
One enemy remaining.
กู้เลยกู้เลยกู้
Reloading. Somebody out. There.
อืมชัดเจน แล้วกูจะออกไง ไม่ออกนี่
ยิงหนึ่งถอยหนึ่ง
อืมไอสัตว์ไม่ทัน
See ya!
สวยเพื่อน
Spike down B. One enemy remaining.
เจ็ตน่าจะอยู่มิดนะไม่เห็นตัวมัน
There. Watching here.
อ้าวอ้าวอ้าว อะไรครับเนี่ย
ไป
ปาพิษใส่กูเฉยไอ้สัตว์กูช่วยแบกนะเนี่ย
ส่งความรักได้ไง
ได้เฮียพวกเนรคุณพวกลูกตุ๊ด
Thirty seconds left.
กูช่วยเล่นช่วยแม่งแบกไอ้เฮียปาพิษใส่กูไอ้สัตว์
ปาระเบิดปาปาระเบิดแม่งไงปาระเบิดจะแม่งเลย
ไม่มี
อ้าว
อย่าลืมนะระเบิดผมแรงกว่า
ไอ้ระเบิดโดนบัฟด้วยเลือดพานใจเย็น ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ
แซกมึงปิดอย่างนั้นจริงเดี๋ยวมึงเอาจริงเดี๋ยวแซก
ปิดวอลอะไรวะ ปิดการเข้าเงี้ยเหรอ
rotate หรือเปล่า rotate หรือเปล่า
ถอยดิเฮ้ยเกือบแตก
แซกข้างหลังมีตัวหนึ่ง
หลังหลังหนึ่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 งครับหลังหนึ่ง
Reloading.
เฮ้ยเสกเสกลบแปดสิบข้างหน้า
Enemy down.
ช่วยพี่กันเออ
ข้างหน้าข้างหน้าไปเจอเลยเออ
So what I mean?
สวย
One enemy remaining.
สวยจัด
Spike down A.
มา เอ เอฟ เค เหมือนตาเมื่อกี้ก็ได้นะเว้ย
เอฟ เค หรือเปล่า
ไปเช็คไปเช็ค นั่งไง เอ เอฟ เค อะไรของมันวะไอไอเจ็ตอะ
กูไม่รู้
กูงงว่ะเฮียมั่วซั่วมากเลย มันว้าไปเฮียเช็คฐานแล้วนะ
อุ้ย หลบทันไอชิบหาย
ฮิวหน่อยครับฮิวหน่อย
โล
There. For you. Thanks. Satchel out.
โอ้โหลบร้อยยี่สิบไอ้ตังลบร้อยยี่สิบ
One enemy remaining.
ไปกูหน่อย
บอได้เฮียมาก
เออเจ็ดเจ็ดเจ็ดกูว่า เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค
Reloading.
เอฟ เค
ไปอยู่ไหนอะสไปอยู่ไหน
เอฟ เค เอฟ เค มันอยู่ข้างนอก อีกตัวนั้น เอฟ เค
Bogey.
ไม่เดี๋ยวทำไมมันเดินมันเดินมาตรงนี้แล้วมันก็ไปยืนนิ่งวะ
โอ้ย
เอ เอฟ เค แบบ เอ เอฟ เค แจกกันเนี่ยแบบเนี้ย
มันก็เอาสไปร์อ่ะมันเอาสไปร์อ่ะ
Breaths, everyone.
เฮ้ย เขาวางเอเขาวางเอ
มันไม่บุกเหรอสี่สิบวิพวกมึงจะทันเหรอวะ
เฮ้ย
Spike planted.
เอ้าไอ้เหี้ยทันเฉยไอ้สัส
เข้าไปทันทันมันวางสี่วิเอง
ไม่ไม่ไม่กันกันแบบกูคิดว่ามันมันกันจะบุกได้นะมันกูว่ามันก็ยากอยู่นะ
คือมันมันปล่อยตัวล่อมา
ขวาเย็ดแม่
Last player standing.
แพ้แล้วไอ้เหี้ย ว่ามันยิ่งเด๋อเด๋ออยู่ด้วย
ว่าไม่ทัน
นี่
Some chaos.
แก้เกมไปเลย
ฆ่าไม่ตาย
มา ลองมาดิที่เดี๋ยวกูกัดไม่หมดแม็กอะ
ได้โปรดให้ฉันชนะเถิด
มาดิกัดหมดแม็กอะ
มาเอมาเอมาเอ
บอกเขาดิ
เอเอ
โอเค
Bomb buddy out.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมาเหมือน rotate
โอเค
ไม่ rotate หรอ
ไอ้พวกนั้นมันชอบเหลี่ยมอะยืนตามตำแหน่งไว้ก่อน
เหมือนไอ้แซกเลย
เหลี่ยม
<laughs> ที่มันด่าเพื่อนกันจังเลยวะ
เหลี่ยมเหมือนเพื่อนตัวเอง
น่ะเก็บเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอตัว เอฟ เค ตัวนั้นอะ เดี๋ยวมันก็มา A รอบ
โอ้ยเชี่ย
พูดเมื่อกี้
เดี๋ยวกูบายฮะ กูจะกลับไปฝั่งอือหือ เมาส์
ที่มันจะโดนอติโดนกูเนี่ย
สวย เดี๋ยวเห็นแล้วก็ฆ่าได้หนึ่งวะ
มีดอกตัวหนึ่งอยู่ในท่อเหลี่ยมเต้ยมาเลยเฮีย
ชิบหายแล้ว โอ้ย เอ้าที่กูเปิดอติเอาอติหาย
One enemy remaining.
แม่งเสือกมาหวย
Thirty seconds left.
สไปอยู่ไหนอะ
มึงมันอยู่ท่อข้างล่างกับอีเซนไปเอไปเบียร์หมดแล้วไปบีแล้วมั่ง
พวกมึงมี Discord ไหม
มันอยู่อีกท่อหนึ่งกับท่อล่าง
มี Discord ไหมถาม
เอ้ย
ที่นั่นแม่งเหลี่ยมอะไรสัส
มันหลบมุมมันหลบมุม
แม่เย็ดกูก็ตายโหงนี่แหละ
เหี้ยตายตัวเดียวเหี้ยสู้กันไม่ได้ขอร้องอ่ะอันดับหนึ่ง อ่ะ
Ten seconds left.
ขอร้องอ่ะฆ่ามันเออ
สวย
เอเอ
รอบนี้จริงใช่ไหมไม่เหลี่ยมนะ
จริงจริงจริงโอเมนด้วย
มีเลสอะโอเมนไซเฟอร์ ข้างข้างบนมีเสกนะระวัง
เสกอะโลโซหรือเปล่าไม่โลโซไม่เอานะ
โซโลครับ
เฮ้ย
โลโซพ่อมึงอะ
ลองหลงทางนะ
โอ้ วนพีมากไป
โอเมนโลเมนโล
One enemy remaining.
ดูได้แล้วตัวเดียวอะ
วันนี้
ดักเลยสไปอยู่กับมันปะ
ไม่รู้
Gun here. Gun here.
แวนดอล
ไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยมไอ้สัตว์เอ้ย
เหลี่ยมจัดจัด
ไอ้สัตว์เอ้ยกูก็เดินแบบไม่เห็นอะไร
หลบอยู่ใต้ตีน โอ้อะไรวันนี้
ทุเรศไว้เหี้ย
กูก็ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เหี้ยแม่
โคตรหายเลยได้ได้กูดูบอลกูดูบอล
เน็ตแชร์จากโทรศัพท์
เดี๋ยวว่ามันวงใช้เน็ตโทรศัพท์เลย
ไม่อย่างน้อยมึง จากขนาดเรื่องอะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
น่าจะบีไม่ก็มันเข้าช้า
อ่ะเพิ่งเปลี่ยนดิ
กูจะไปเช็ค warp
ไอตัวเฮียเนี่ย
โอเมนมา
มัน warp กลับไปแล้ว
เรียน
warp กลับไปแล้ว
โอเมนมาโอเมนมาโอเมนมา
มัน warp กลับไปแล้ว
มาไหน
โอโอเมนว่ากลับไปแล้วโอเมนมากลับไปแล้ว
มันมาดูลาดเรา
โอเมนโอเมนบายโอเมนบาย
แน่วะเนี่ยวิ่งขึ้น
กูจะถอยกลับไอ้เหี้ย
Watching here.
กูเจอ Cypher แล้วมันก็เดินผ่านกูไปแล้ว
ฮิวหน่อยครับฮิวหน่อย
เออ Cypher ยงบนแล้ว
ฮิวหน่อยครับ
ยงบนตรง B ไอ้เหี้ย
ชุบหน่อยครับชุบหน่อย
อยู่ B มึงมา B กันเลยเลย มึงกูกลัว
มันอยู่ไหนวะ
อะไรอ่ะไอ้กูเพิ่งถูกชุบไอ้เหี้ย ไม่ฆ่ากูต่ออีก
One enemy remaining.
เจ็ด เอฟเค
เป็นหลุด
จะอยู่แถวนั้นแหละ
สไปดาวไหนเฝ้าเลยได้
ไปดาวไหนวะ
Thirty seconds left.
เจอมีด
โอ้จบละ เอฟ
ไอ้ตังแล้วกูเพิ่งถูกชุบอ่ะแล้วกูก็ตาย
โอ้
Switching sides.
เจ๊ฝั่งหนูเขาเป็นอะไรวะ
Overtime.
แม่เย้กูไม่อยากเล่นฝั่งนี้แม่ง
โอดิน
อ่าไม่โยนก็แสดงว่าเน็ตกากเจ๊ละทุกอย่าง
อ่ะ
ว่าไอ้เจ็ดไอ้เจ็ดฝั่งนู้นล่ะแม่งโยน
ไม่ก็ เพิ่งเล่นมั้ง
โยนเกมเอ๊ะ
แซกนี่มึงลงแรงไหมเนี่ย
แรงดิ
นี่ลง
มึงไม่เปิดใหม่ Discord คุยกันวะ
ถ้าแรงกูตกรอบนึงกูจะด่าพ่อล่อแม่มึงแซกแล้วกูจะเอามึงไปนรกกับกูเนี่ยแหละ
ก็เลย
ไอ้เหี้ยโคตรกวนสมาธิเลย
เชี่ยวอ่ะ
กวาดคลิปไปเลยไอ้เหี้ยคลิปเนี้ย
ขอบใจ
เจอคนไทยแล้วยัง
ถ้าแบบถ้าอย่างน้อยถ้ามึงเป็นไอ้บูมแล้วเล่น Rainbow Six ด้วยกันแล้วแบบแล้ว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 เล่นลงแรงแล้วพวกกูแพ้ทั้งคู่พวกกูจะแบบ เอ้ยไม่เป็นไรแค่ลงแรงเองแต่ถ้าเป็นมึงนี่กูด่าพ่อแม่มึงแน่แซกเลย
บ่าวบูม
พี่ไม่ยอมนะแซกนะ
Going B.
ไม่ใช่บูมก็เหนื่อยหน่อยนะ
ระเบิดแมนไอ้เชี่ย
เอาละรู้แล้วมันอยู่ไหนไปย้ายไซต์กันเถอะ
สไปสไปเออพี่สไปสไปตัวสไป
เออย้ายไซต์ไงย้ายไซต์ไงไม่เอา
เออ
โหลเหรอ
rotate rotate ดีกว่า rotate ดีกว่า
เออเห็นไหมหลีน่าอย่างความคิดโซว่า
เพราะว่า rotate เพราะว่า
โซว่า fucking rotate
เรียบร้อย
<laughs>
สโมกขึ้นไปด้านบน
ไม่มีสโมกเลย
มีบนมีบน
เปิดอะไรวะ
มึงเล่นเกมในห้องน้ำเหรอ
มึงทุบเพี้ยทุบเพี้ยอะไรอยู่วะ
แซกมึงรู้ไหมพี่
มีบนมีบน
เคเคเคกูอยู่นี่แหละเรียนเตอร์เหมือนเดิม
เดี๋ยวเติมเหมือนเดิม
เหี้ยมันเรียกกูมึงกันแล้วสนิทกันตอนไหนเนี่ย เหลี่ยมว่ะ
โคตรเท่เหลี่ยมเหี้ยอะไรแต่มันเหลี่ยมก่อนป่ะไอ้เหี้ยไม่บอกพี่ว่า
โอ้ เมื่อกี้มันเพิ่งบอกว่าเหลี่ยมเตอร์ไม่ใช่เหรอแล้วพอกูบอกเหลี่ยมแล้วมันก็บอกเหลี่ยมพี่อะไรเอ้าไอ้เหี้ยกูงงว่ะ
เหลี่ยมในมิติเลย เออโอ้โหมึงอยู่ข้างหน้า
ยื้อ
เอ้ยลบหกสี่ข้างล่าง
แซกอ้าวไม่ใช่แซกเขาเรียกว่าอะไรนะ เพทาม
ยื้ออะไรนะ
ยื้อไว้ยื้อไว้
ตามเพทามเพทามเพทามนาย
ยื้อ
สวยสวย
ก็ดีก็ดี
ทันทันทัน
อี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 
Remaining.
เฮ้ย
สวย
เอ้ยเกิน
โคตรเท่
รอดรอดด้วยรอดด้วย
เฉย
ไอ้เหี้ยเท่เท่เท่
อันนี้เธอนะเหี้ยเอาสอง
Match point.
มาสิบสามสอง
ว้า
พวกมึงเล่นโอดีไม่เป็นอ่ะบ้าเปล่าไอ้ชาย
มึงก็เคยเล่นไม่เป็นเนี่ย
เล่นไม่เป็นเฮียกูเล่นเป็น
เอาตอนก่อนมึงยังบอกว่ามึงเล่นไม่เป็นเลย
มันง่ายจะตาย
เอ
กูว่าแหละ
มังโทเลโลหิเราแต่ละละมาขนาดนี้เอ๊ะ
โลหิโลแต่ไอ้สัส
ไอ้ชี้นี่มันสนิทกันตอนไหนวะไอ้
นี่ตายละ
กูชอบอ่ะ
สนิทกับกูตอนไหนวะ
โลหิโลแต่
กูอัดคลิปไปด้วยนะคลิปเนี้ยอย่าติดเหลืองแน่เลย ดูบนนะ
สวายน้อยแคนเดอร์สวะ
โอเมนมาบน
เหลี่ยมมั่ง เดี๋ยวไอเหลี่ยมมาก
เดี๋ยวเจ้กูเรียก
โอ้เยอะเยอะ
สู้ๆนะข้างบน
สวย
โรเทหรือเปล่า
เจ็บเรียกหมอไอเจ็ดแม่งหลุดกู
มันน่าจะโรเทต
ไม่น่าจะโล
โอ้โหมันอยู่ตรงนี้โอ้มันอยู่ตรงนี้
เออ
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้มันเหลี่ยมคิดว่ารอดอ่ะ เข้าไปเลย
แซกไปก่อนดิแซกเปิดทางให้พี่น้อง
Remaining. Spike down A.
ไน ส์
เอฟ เค ชนะแล้ว
สามศพสามศพสามศพเฮ้ยเอามีดเอามีด
ตำรวจตำรวจ
เกือบ
เอามีดเอามีด
ตำรวจ
จะแพ้
ไหนไหนใช่มีดมีด
แล้วพักมีดปั๊บแพ้ตายกันหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวรอก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่ากำลังไปกำลังไปรอด้วยรอด้วย
เฮ้ยตัง
อย่าเพิ่งฆ่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยตังขอ
น้อง โอ้นายรีบอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
รอมันก่อนดีบ๊ายบาย
ทักทีไอ้เหี้ยจบเถอะขอร้อง